สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟองฝ่ายสู่สู่คนนะครับพี่น้องเรียกร้องกันเขามาหลายนะครับว่าไหมาร้านลาบบ้านขอนแก่นเออพ่อแม่นไหมาเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับกะ มื้อนี้นะครับก็เลยถือโอกาสมาว่าสิไปเยี่ยมยามทำข่าวอ้ายไส้นะครับอ่าจ่าเบสนะครับเคยไปบ้านเพิ่นเทียนึงแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินจูเนื้อนะครับก็เลยสิเอาเนื้อไปฝากเล่านะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นมักเพิ่นมักตับเด้อตับกับเนื้อสดๆเนาะเดี๋ยวพี่น้องดีผ้าคอยเบิ่งนะครับนี่ครับร้านร้านลาบบ้านขอนแก่นก็ยังเปิดเนาะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เด้อเพิ่นว่าได้ยินข่าวมาเปิดฮอดวันเสาร์เลยเด้อ นี่มาเบิ่งข้างหน้าพี่น้องเนี่ย มาเบิ่งข้างหน้าผู้ใดได้เนื้อแดดเดียวนะครับพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่มาเบิ่งพี่น้องนี่มาเบิ่งไกลๆเลยครับเนี่ย เนื้อแดดเดียวนะครับกิโลละอันนี้ถุงละนะครับพี่น้องเนาะ นี่ละราคานะครับพี่น้องนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดสดๆใหม่ๆซุมื้อนะครับ ผู้ใดสนใจอยากออนไลน์ก็ทักเข้าไปโทรมาโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะปัญหาคนมีบริการส่ง
เนื้อจากเขียงนี่แหละค่ะ
นะครับเนื้อจากเขียงเอาสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขออนุญาตติดไม้นะนี่ โอ้บ่ได้บ่ได้มาเยี่ยมยามโดนเลยเด้อนี่แม่เนี่ย
แม่ก็คือฮอดคือกันเด้
ขึ้นฮอดวะ
จ้าแม่ก็คือฮอดคือกัน
เดี๋ยวยืมยืมนะครับเออ
จ้า
นะครับ
เนี่ยแม่ขางัวหน่อยสวยๆนี่
โอ้ใหม่ๆเลยว่ะแม่มื้อนี้
แม่นค่ะ
นะครับโอ้ย
อ้าว
พี่น้องเอ้ยนะครับมาเอาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
งามค่ะงามเสือกันย่างเด้อ เสือกันย่างหน่อย
เอาอันไหนไปจูเฮาพี่
เอาเนื้อหยังค่ะ
เพิ่นมาอยากได้อยากได้เสือจังน้อยครับ
ค่ะ
เสือเสือกับตับเนาะน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับเอาไปจูมื้อนี้เพิ่นเอาหลายอย่างกินบ่หมดเพิ่นว่า
จ้า เอาจักโลนี่แหละเนาะ
นี่ ครับอุ้ยตับ
เดี๋ยว แม่แม่หาตับต่อยนะซิมบ่ซิมบ่
อือหือซิมอยู่ป่ะพี่
ซิมบ่
กล้าวะโย เอาจังน้อยนะเพิ่นว่า เอาสวัสดีครับพี่เวท เจ้าเจ้าก็มาเดี๋ยวนี้
มามาฮอกับมาฮอด
พี่พี่เวทมาอยากอยากซิมตับนี่
เอาเอาแก้วบ่แม่เบลมาให้
เอาเกี๊ยวน้ำมันพี่เวทเอาเอาเอาพี่เพียวกันมา ตาเกียวกันนะครับนี่มาแล้วพี่น้องนี่
เดี๋ยวแม่ไปเอาแก้วน้ำ
โอ้โห เอาละครับพี่น้องนะครับพี่น้องสนใจอยากได้เนื้อนะครับนี่พี่น้องเบอร์เบอร์โทรของท่านนะครับพี่น้องเด้อเขียงเนื้อ
แม่ขอแก้วแก้วชาติจังหน่อย
คุณแม่บุญกองนะครับพี่น้องนะครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นครับพี่น้องตามเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ
ที่เขากล้องน้ำแม่บอนุ่ม
เอ่อ ช่วงช่วงช่วงเช้านะครับก็เป็น
แม่ออกโทรทัศน์ดิ
ช่วงเวลาประมาณตีตีห้านะครับความขายนะครับช่วงยามมื้อแลงก็ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับตอนนี้จ่าชาติก็มา
สวัสดีค่ะ
สี่ห้าโมงแล้วก็ยังสดอยู่นะครับเนื้อยังสดอยู่
ค่ะ
นะครับ
พี่โทรหาอยู่
นี่มาเหรอ อุ้ยพี่เพียรเบิ่งนี่
ไอจุจุจุ
เจ้าจูป่ะนี่ เออ โอ้ยซิมตามกันนะ
ซิมเลยจ้ะซิมเลย
นี่นี่เบิ่งไงก่อนนี่เวียดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
นี่เบิ่งแน่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
ออกโทรทัศน์จะเข้ากัน
อือหือ
จ้ะมาออกน้ำกันมาออกน้ำกัน
อืม อืมย่ำ
<laughs> อันอันนี้
สดครับ อืม
ก้อยเสือจังหน่อย
อืมเสือเรียนนี่เบิ่งนี่ เสือครับเนี่ย พี่น้องเอ้ย
ก้อยเสือจังหน่อย
อืมนี่ด้วยด้วยด้วยพี่เวทด้วยด้วย ปาดพี่น้องเอ้ยเจียวแม่ อู้ ยังสดสดครับสดแน่เลยเนี่ยอืม
อืม
อืม
นี่เสือเสือเสือ
สดแห้ง อืม เอาเวียดเดี๋ยวลองเบิ่งตับ
เอาลองเบิ่ง แม่ว่าแซ่บอยู่ดิ
อืม หน้าเบียด <laughs> โอ้โห
ตับต่อครับตับต่อ
เนี่ย อืม
เดียวเลย ไม่เอาครับนั่นน่ะ
คักเลยป่ะพี่
เอาบ่ค่ะลองเบิ่งบ่
เป็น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 ไงบอกพี่น้องบ้างเนี่ยรสรสรสชาติเนื้อมันขอนแก่นบอกพี่น้องบ้างหน่อยเนี่ย
หวานจ่วยครับ
หวานบ่
หวานครับ
ที่เด็ดบ่เจ้าซิมเสือไปเนี่ยลองลองซิมเสือบ้าง
นี่แม่เสือเสือค่ะเสือ
อืม
เสือกระตัดออกจากงัวนี่แหละ
เน็บเลยพี่เน็บเลย
โอ้
เอาเอาหนาเขียงเนาะพี่เนาะหมดเลยเนาะ
ตอนนี้ไหม ครับนาเคียงเลยครับมื้อนี้ครับ
อือหือ เป็นยังไงพี่
สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดปะ เขียงเนื้อนี่บ่เคยผิดหวังเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาตับอยู่วะเจ้าซิมตับอยู่วะ
ยำมันก่อน
อืม อ๋อเป็นไงพี่สายใจบ่
สุดยอดนะครับแซ่บครับ บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ยนี่
นี่แล้วบ้านขอนแก่นมันก็ที่เด็ดแล้วเนาะพี่
แม่นครับ
อือหือ เป็นไง
น่าสิลองเบิ่งอันนี้บ่
หวานกว่าครับ
ลองลองลอง
เจ้ากินเป็นอยู่บ่นั่น
นี่เพชร
มา
บัวครับเนี่ย
มามามา
ครับเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยลูกค้าเพิ่นมาพอดีครับพี่น้องนะครับ เจ้าคุณแม่เราให้จุหนาเขียงนะครับมื้อนี้เป็นไงครับพี่เบส
โอ้ยสุดยอดครับ
สุดยอดเนาะ
เกินคำบรรยาย
เกินคำบรรยาย วันจะอยู่ไกลอยู่คือผมมา
ฮะ
จะมาซื้อดูป่ะเขียงเนี่ย
มามาครับมา
มาดูเนาะเป็นเขียงเขียงประจำเลยป่ะ
มาดูอยู่ครับ เคียงประจำเลยครับ
เป็นไงเขียงเขียงเนื้อร้อยเอ็ดครับอยู่ในร้อยเอ็ดนี่มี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 เขียงในพอดีปราบคุณแม่เลยป่ะ
โอ้หาตัวจับยากอยู่ครับช่วงนี้แมนครับ
หาตัวจับยากเนาะ
สดดีๆครับเนี่ยครับยอมรับเลยครับแมนครับ
สดสดดีๆเนาะ ครับ เอานี่คุณแม่เรากำลังสิลูกค้ามันมาพอดีครับพี่น้องนี่ โอ้ขวานยังไงเลย คุณอ่ะ คุณอ่ะโอ้
งาม
มันก็สั่งหลายอันอันนี้ก้อนเนื้อยังแม่เนี่ย
อันนี้อันนี้ตอน ตอนไอ้สะโพกมันแหม
สะโพกนะครับ
ที่เราตอนเดิมน่ะ
ครับ
สะโพกย้อนบอกง่ายๆซะตอนสะโพกย้อน
ครับ ครับ
ค่ะ
เอานะครับ
ตอนนี้เราแซ่บที่สุด
แม่นป่ะแม่
ค่ะ
เออนี่ เอา นี่ครับว่าขายดีขายดีแท้อย่างนี้
ค่ะ แม่ก็ขายดีอยู่
ครับเอาไป ไปจุเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
นี่เอาเนื้อขายละ
เอาเอาเนื้อตอนเดิมนี่เนาะไปจูเนาะ
ครับเนื้อเนื้อตอนเดินไปจุนะครับ อือหือโอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดเลยนะครับอ้วนอ่ะโอ้โห
สวยมากเลยค่ะ
เอาเป็นไงพี่
สุดยอดเลยครับน้ำ
สุดยอดเลยเนาะจะโมงเดี๋ยวโมงก่อนลูกพี่น้องถามเขามาอีกแล้วเนี่ย
ถามไม่อีกแล้วแม่นบ่
ถามมาอีกแล้ว
แม่ขายตีสาม
ตีสาม
ฮอดสองทุ่มค่ะ
ตีสามหอดสองทุ่มนะครับพี่น้องเด้อนะครับผ่านไปกันมานะครับเส้นร้อยเอ็ดวาปีนะครับตรงข้ามกับซีเกมอนะครับพี่น้องเนาะตรงข้ามเชียงเหนือบ้านขอนแก่นติดกับร้านลาบได้ยินข่าวว่าร้านลาบเปิดวันเสาร์เลยมั้ยแม่
แม่น
ร้านลาบเปิดวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินข้าวนะครับ
แล้วนี่เปิดฮอดวันเสาร์
เปิดฮอดวันเสาร์
ค่ะ
จันทร์จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์เลยค่ะ
นะครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอานะครับวันนี้ก็เสียวเนื้อไป จุกับไปลาบกับหัวหน้าเบสกับจ่าเบสเพื่อนนะครับ
ค่ะ
อยู่ทางบ้านไหนก่อนพี่ บ้านบ้านป้าบากเนี่ยครับพี่น้องนะครับเอานะครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อครับเอาคุณแม่ฝากงานลูกค้าไหมบ่ ฝากฝากฝากบ่มีแนวฝากบ่
กะแม่ก็มีจักหน่อยอยู่เนาะ แม่ก็ฝากผู้ใดอยากได้เนื้อไปเป็นงานเป็นหยังที่ราคากันเองเลยเด้อค่ะ
เขาไม่ไกลเลยพี่ไกล
ราคากันเองเลยมาเลยมาหาแม่เลยมาหาแม่บุญกองเลยเด้อค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
เอาเนาะครับ
ส่วนรถส่วนหยังก็มีอีกต่างหาก
ครับขันบอกว่ามาจากยายชาเดี๋ยวคุณแม่เราแถมให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนี่ล่ะเพิ่นสิถามทุกคนเลยเด้
<laughs> ครับ
มันเชียงนี่บ่ก็เชียงจ้าชาติเพิ่นว่าแม่ก็ว่าแม่น
<laughs> ครับ
ค่ะ
เอาเนาะครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อคุณแม่สวัสดีครับเรียบร้อยครับพี่น้องวันนี้นะครับ
เอาถุงมาสอนเพิ่นแน่นั่นน่ะถุงมาสอนเพิ่นของหลานเรียบร้อยแล้วเด้อ
เสียงเนี่ย ครับ ให้พี่เวียนเหี่ยวไหมเฮา เรียบร้อยได้ไหนแล้วมันซ่อนถุงก่อนเนาะ ซ่อนถุงก่อน ไปพี่เฮาไปเลยเฮา